นะ เดี๋ยวก็เป็นชุดสืบสวนของตำรวจภูธร6เป็นผู้การจังหวัดน่านนะคือในวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับทางเราก็ไปดูที่เกิดเหตุนะทีมที่เกิดเหตุแล้วก็ไปเจอมีดนะมีดที่อยู่ หน้าห้องน้ำนะครับเหตุการณ์เป็นไง พูดดังๆว่าเหตุการณ์
ครับ
วันนั้นนะวันก่อนเกิดเหตุเป็นไงเหตุการณ์เล่า
ก่อนเกิดเหตุนะครับ ผมก็ได้ไปบ้านที่ผู้ว่าจ้าง
เอาไปว่าที่ผู้ว่าจ้าง
ครับ
ผู้ว่าจ้างคือใคร
ผู้ว่าจ้างก็
จด ไม่มี ไม่พูดก่อนนะ
ผู้ว่าจ้างก็คือ นายจรูญ
นายจรูญนามสกุล
ครับ ผมไม่รู้
นายจรูญไปที่บ้านผู้ว่าจ้าง
ครับ
แล้วรู้จักผู้ว่าจ้างไง
เพราะว่า รู้จักคนที่ว่าขายขี้ยาง
ขายอะไรนะ
ขายขี้ยางครับ
ขายขี้ยางอ๋อแล้วก็ไปที่ว่าจ้างเขาว่าไง
เขาก็บอกว่า
ให้ไปทำร้าย ลุงนี่หน่อย
ตอนที่แรกไม่ว่าหรอกครับว่าทำร้าย บอกว่ามีงานให้ทำ
อ่า
ผมก็ เขาบอกว่าทำไหม ผมบอกทำ แต่ผมไม่รู้ว่าจะให้ไปฆ่าคน
อ่า
พอดีผมรู้ก็ผมบอกว่าไม่ทำไม่ทำผมบอกแบบนี้เลย แล้ววันนี้ผมนึกว่ารำคาญผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมทำให้
อืม
ผมก็บอกว่า ผมก็มองลงนั้น ผมก็ทำแล้วผมบอกว่า ผมทำเสร็จแล้วครับ ไหนนะครับเงินผมก็พูดว่า ฆ่ามันเหรอ ฆ่าแล้วผมก็บอกว่าตัวใครตัวมัน
ตัว เขาให้เงินไหมสรุป
เขายังไม่หมด
ให้เท่าไหร่
50,000 กว่า
หมื่นกว่ากว่าเท่าไหร่
15,000
15,000เหลืออีก 15,000จ้างค่าทั้งหมด30,000สาเหตุที่ เขาจ้างฆ่าเพราะอะไร
เขาอาจจะแค้นส่วนตัวนะครับ
แค้นส่วนตัวแค้นส่วนตัว
ผมไม่อยากจะทำแต่เขาก็บอกให้ทำอยู่เรื่อยเลย
อ๋อ แล้ววิธีการเราทำไงเราขึ้นไปหลบอยู่ในบ้านเหรอ
ไม่ใช่ครับ
เออ
ผมขึ้นไปแล้วแต่ผมไม่มีท่าทีแบบว่าจะ หรือว่าแอบเข้ามาไม่ใช่
เออ
ผมขึ้นมาแล้วก็ ไปเจอแกครั้งแรกที่แก
เออ
เจอแกนะ แกทำกับข้าวอยู่กินข้าวอยู่ผมไม่อยาก
ทำกับข้าว
จะ ทำใครแบบนั้นผมก็บอกให้แก กินข้าวเสร็จก่อน ผมก็ลงมา ตอนผมขึ้นไป พอดีแกกินข้าวเสร็จอาบน้ำ
กำลังจะอาบน้ำถอดเสื้อผ้าอาบน้ำ
แกก็ไป ถอดเสื้อผ้าอาบน้ำ
แล้วลุงคนตายเขารู้จักเราไหม
รู้จักครับ
รู้จัก แล้วเขาทักเราไหมมาทำไม
ตอนครั้งแรกไม่ทักครับ
เออ
ครั้งสองก็ทัก
เออ
แต่แกไม่รู้จักผม
รู้จักผมไม่รู้จักเราแล้วเราพอลุงเขาเข้าห้องน้ำถอดเสื้อผ้าเข้าห้องน้ำเราก็ทำในห้องน้ำใช่ไหม
ครับ ครับ
แทง ลุงเข้าห้องน้ำยัง
เข้าไปอาบน้ำครับ
เข้าไปอาบน้ำแต่ยังไม่ได้อาบใช่ไหม
อาบเสร็จแล้วครับ
อาบเสร็จแล้ว
ครับ
อาบเสร็จแล้วกำลังออกมา
พอดีแกเปิดประตูออกมา
อ๋อผมมา
เปิดประตูออกผมก็
แทงเลย
แทงเลย
แทงปุ๊บ
แทงปั๊บผมก็วิ่งออกมาที่หน้าประตูบ้านหน้าบ้าน
ไม่ใช่พอแทงปุ๊บเนี่ยลุงแกก็ไปอยู่ตรงที่ล้างจาน
ครับ
ใช่ไหม อยู่ตรงนั้นใช่ไหมแกก็เดินแล้วแกก็วิ่ง หรือเราวิ่งออกมาก่อน มีดอะ
เราวิ่งออกมาก่อนครับ
มีดจะตกอยู่ใช่ไหม
มีดเสียบคาอยู่ครับ
มีดเสียบคาอยู่
ครับ
อ๋อเสียบคา
แต่มีคนถอด
ฮะ มีดเสียบคา
ครับ
เสียบคาหรืออกก็เหรอ
ครับ
มันหลุดหล่นลงที่พื้นนั่นแหละ ครับแล้วเราก็ ลุงแล้วลุงเขาเดินตามไปที่ประตูข้างหน้าเหรอหรือวิ่งไป
ไม่วิ่งมาครับ
ฮะ
แกตายอยู่ที่เทิร์นที่ว่าตรงในบ้าน
ใช่คือแกไปอยู่หน้าห้องน้ำแล้วแกก็เดินไปที่ ในบ้านน่ะ
ครับ
แล้วแกก็ไปเดินไปเปิดประตูแล้วแกก็ล้มลงอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วเราก็วิ่งออกลงไปใช่ไหม ลงมาข้างล่างเลยใช่ไหม แล้วเราวิ่งลงบันไดใช่ไหม
ครับวิ่งลงบันไดครับ
วิ่งลงบันไดแล้วมันไม่เปื้อนเลือดเหรอเสื้อ
ไม่มี
ไม่มีเลยแทงจุ๊บเลยแล้วก็หนีวิ่งมาเลย
แทงแล้วก็เดินขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
ขับมอเตอร์ไซค์จอดที่ไหนข้างล่าง
มอเตอร์ไซค์จอดที่
ข้างนอก
ข้างนอกครับที่ข้างทาง
ข้างทาง
ครับ
มีคนเห็นไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี ก็เดินออก วันนี้ใช่ไหมที่ไหนที่โดน ที่ชี้
ครับ
รู้จักกันมานานไหม
เพิ่งเคยรู้จักครับ
ฮะ
เพิ่งเคยรู้จักครับ
ทั้งที่รู้จักกันเพราะอะไร
เพราะว่าไป รับจ้างหักข้าวโพดแก
อ๋อหักข้าวโพด
เพราะว่า ครั้งแรกก็เจอกันก็แกก็จ้างเป็นธรรมดานี่แหละ
เออ
แต่ไม่รู้ว่าแกจะให้ทำแบบนี้
เออ เคยฆ่าคนมาก่อนไหม
ไม่ครับ
เพิ่งโดนครั้งแรกเสพยาไหม
ครับ
เสพยาบ้างไหม
แต่ก่อนเสพครับนี่เดี๋ยวนี้ก็เสพครับเพราะว่าที่เสพไปนี่ก็เพราะว่าเครียดนี่แหละ
ตอน ตรวจปัสสาวะ ที่เสพไปเพราะเครียดตรวจปัสสาวะเนาะ
ครับ
โอเค
เจมส์ถามตั้งแต่ก่อเหตุมาในสารได้หรือยัง
นี่ครับ
เออตัดเล็บหรือยังยังเนาะ ตั้งแต่วันที่ก่อเหตุมาตั้งแต่วันที่ 10อะ เราตัดเล็บหรือยัง
ยัง
โอเค
อย่าง
ยังไม่ได้ตัดเนาะ
ตัดออกมา แล้วเราทิ้งหลักฐานอะไรบ้างเขามีมีด
มีแค่นี้นะครับ
แล้วก็คนอื่นมีเห็นอะไรไหมคนอื่นไม่เห็น
ผมคิดว่าน่าจะไม่เห็นนะครับ
เพราะตอนเย็นใช่ไหมแล้วหลานน่ะหลานก็มาที่หลังหลานเขารู้ได้ไง
ครับ
เขามาที่หลัง ลุงแกร้องดังไหม
ไม่ค่อยดังเท่าไหร่
เพราะมันแทง
ร้องทีเดียวครับ
เนี่ย เพราะแทงลึกอ่ะ แทงนี่เลย ใช่ไหมหัวใจอ่ะ
ครับ
มีดมันโหนะ
เจมส์ถามนิดเดียวว่าตอนเมื่อกี้ที่เคยคุยไปรอบนึงเนาะบอกว่า เราเห็น ผู้หญิงสูงอายุใช่ไหมที่นั่งเผาอะไรอันนี้เราเห็นไหมเราจำได้
ครับ เผาหวายอยู่ครับ
เผาอะไรนะ
เผาหวาย
เผานั่งอยู่เนาะแต่ข้างๆบ้านแต่ไม่รู้ว่าทำอะไร
ครับ ครับ ผมคิดว่า
ลักษณะผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไงอายุเท่าไหร่จำได้ไหม
ประมาณสัก60หรือ70
เขารู้ไหม
60
หลังจากเกิดเหตุ
ผมคิดว่าเขาจะรู้
เขารู้แต่เขาไม่รู้ว่าเราเป็นใคร
ครับ
อันนี้เจมส์ตอนขึ้นไปเนี่ย เจมส์มองเห็นคนนี้เนาะแล้วคนนั้นเห็นไหมมีการสบตากันไหมเท่าที่ดู
ครับ
ตอนเดินขึ้นหรือว่าขึ้นไปข้างบนแล้วที่ว่าคิดว่าเขาเห็นนะ
ไม่ได้สบตา
ไม่ได้สบตาแต่เราไม่รู้ว่าเขาจะเห็นไม่เห็นแต่เราเห็นเขา
แต่ผม ครับ แต่เราเห็นเขาว่าเรา
แต่มี
เห็นเขาอยู่ที่กองไฟ
อ่า
อยู่คนเดียว
อ่า
เป็นผู้หญิง
เห็น เห็นตอนที่เดินขึ้นตอนแรกเลยหรือว่าขึ้นไปข้างบนแล้ว
ขึ้นข้างบนครับ
อ๋อขึ้นไปข้างบนแล้วตอนที่เราเดินขึ้นบันไดเนี่ยเราหันไปมองทางซ้ายเนี่ยเห็นไหม
เห็นครับ
ตอนที่เดินขึ้นบันไดนะ
ไม่เห็นตอนนั้นไม่เห็นแต่พอเดินขึ้นไปข้างบนถึงในห้องครัวนั้นแล้วก็เห็นแล้วเขาอยู่ตรงนั้น
เห็นไหม แต่อ๋อแต่ขึ้นไปเห็นเลย มองหน้าห้องน้ำนี่เห็นมองลงมาเห็นแล้วมีเห็นว่ามี
เรารู้สาเหตุของการที่ คนเนี้ยมาจ้างฆ่าหรือไม่ไม่รู้ใช่ไหม รู้ไม่รู้ไหม รู้ไหมว่าคนเนี้ยเขา มีเรื่องอะไรกันรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ใช่ไหม
ครับ
แต่เขาบอกให้ไปฆ่าลุงใช่ไหม
ครับ
ลุงเดี๋ยวให้ตังค์30,000
ที่แรกผม
นะ
ไปรับว่าจ้างเขาแต่เขาไม่บอกว่าจะให้มาฆ่าคน
เออ
เขาบอกมีงานให้ทำงานดีๆเงินดี10,000ให้ไปก่อนนี่
เออ
ว่างานอะไรวะผมก็คิดนะ
รับเงินไปก่อน
ผมก็รับ ก็ แล้วก็หลังวันที่นั้นผมก็ ไปตกลงกันที่บ้าน แกก็ชี้ให้ผมว่าคนนี้แหละนี่
อืม
อะไรกันคนนี้ให้ฆ่าเนี่ย
อืม
ผมก็บอก อุ้ยผมทำไม่ได้หรอกนี่นะผมจะเอาเงินคืนไม่ให้เอาผมมาคืนก็ เพราะผมก็รู้จักเขาไง
อืม
ว่าคือไม่ได้ ถ้าคุณจะปิดชีวิต ผมบอกจำใจต้องฆ่าซะ
อืม
เพราะไม่มีทางเลือกนะ
คือจะเอาเงินคืนเขาบอกไม่เอา
ไม่เอา
เราก็จำเป็นต้อง
ความครับ
อยากได้เงินด้วย
ใจหนึ่งก็อยากได้เงินไปใช้หนี้ร้านค้า
แล้วเราเอาเงินจำนวน 15,000 นี่ไปใช้อะไร
ก็ไปใช้ตามร้านค้าที่ผมได้แปะไว้
อ๋อร้านแปะไว้ ได้เงินมาแล้วก็เอาเงินไปแปะไว้ร้านอะไรแถวนั้นใช่ไหมถามเขารู้นะ
ร้านสิ่ง
ร้านขายของชำแถวนั้นนะ ร้านอะไรมั่ง
ก็มีร้านค้าแบบว่าขายกับข้าวกับ
ที่แปะไว้
ร้านเหล้าเบียร์
งานสอบสวนไม่สอบนะ ไม่เคย
แล้วก็เอาไปเล่นไพ่
เล่นไพ่ เล่นที่ไหน
เล่นที่บ้านครับ
มีใครเล่นบ้างไง
ก็เล่นหลายคนครับ
ไม่เอาที่แบบพวกเราพวกกันเล่นไพ่
ก็มีออฟไอ้อิ๋ว
ออฟอิ๋ว
ครับ
เล่นในบ้านเล่นไพ่ซัมบี้เหรอ
เล่นพวกเล่น
ตกเด้งออฟอิ๋ว หลังจากเกิดเหตุใช่ไหม
ครับหลังก่อน
ครับผม
เอามอไซค์มาจอดนี่แล้วก็เดินลัดไปก่อเหตุ
นี่ครับ
เดินเข้าถนน
แยกแป๊บนึงนะครับขอแยกกันนะ
เคลียร์ครับเคลียร์
เดี๋ยว รีบมาเลยรีบมา ทางนู้นเลย
เราจะน้ำน้ำแล้ว
รอตรงเนี้ยนะ รอตรงเนี้ย
นี่ก็แอบนี่ก็แอบ
แล้วตอน
ยืนสี่
แล้วผมกลัวเขาหันเลย
บอกว่า
แล้วตอน
แกออกมาแล้วไงจะได้ต่อ
ตอนข้างแรกนะอันนี้นี่เดินมาเข้าไปกล่อมนี่
ตรงนั้นเขาอยู่ตรงไหน
ผมก็ยืน
ยืนตรงเนี้ยเนาะ เห็นจะ
ยกออกมา
เสียบไปกัน
ยกออกมา
เสียบไป เออตอนจกมาปุ๊บ
ยกออกมา
ไก่กันแน่นอน
ครับ
ถ่ายรูปบอกไง
ผมขอโทษครับที่ผมได้เนี่ยพ่อครับ เพราะว่าถ้าผมไม่เนี่ยเขาก็ต้องมาฆ่าผมอยู่ดีครับผมต้องเอาตัวรอดของผม ปกติผมเป็นคนแบบว่ารู้จักพ่ออยู่ แต่วันที่ครับแต่ผมก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นพ่อ แต่ผมเอาขอให้พ่อของซี่ผมนะครับผมครับ
รักกันครับ กันเนาะ เฮียครับเฮีย รีบรีบมาเลยรีบมารีบมา ทางนั้นเลยทางนั้นเลย บริย รีบรอนะครับไหน เราพรุ่งนี้เหรอ ที่ คุณขอลงนับหน่อย เลยครับ หมดแล้วครับหมด จะได้แข่งตัวไหน เก็บปันไปจี้กันจี้กัน
มาหูเรื่องเงี้ยนะ
โอเค เอ้ยแล้วทีนี้
ตอนนี้
เอามาเฝ้า เอามาเฝ้าเพิ่น
มาเฝ้าผมได้ แกงงอมไม่หนอล้อหมูเกิดนะ
เอาไผ่ไปเก็บไว้ไหน เล่นแล้วไผ่ บนหัว บนหัวไหน
ครับขออนุญาตชี้แจงครับผมพลตำรวจตรีปิยพันธ์รัตนพงศิลป์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านนะครับเนื่องจากว่าทางศูนย์191รับแจ้งเหตุนะครับเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับรับแจ้งมี คนถูกแทงเสียชีวิตที่บ้านพักนะครับ ทางเจ้าที่ตำรวจเราก็ ไปตรวจที่เกิดเหตุร่วมกับแพทย์แล้วก็ทางวิทยาการทำการตรวจที่เกิดเหตุหลังจากที่เกิดเหตุนะครับเหตุเกิดประมาณ 18 นาฬิกาครับผมเองก็ไปตรวจที่เกิดเหตุนะครับจากการตรวจสอบพยานหลักฐานแล้ว ผู้ตายก็ถูกแทงจำนวน1ครั้งนะครับแล้วก็คนร้ายได้ทิ้งมีดไว้นะครับหลังจากนั้นคนร้ายได้หลบหนีไปครับจากการตรวจที่เกิดเหตุเนื่องจากว่าเป็นเวลาช่วงเย็นนะครับแล้วก็ ช่วงดังกล่าวไม่มีผู้ใดเห็นเหตุการณ์แล้วก็ในบริเวณใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นที่บริเวณรอบบ้านหรือในบ้านไม่มีกล้องวงจรปิดนะครับ จึงได้ให้ชุดสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดน่านนะครับลงไปตรวจสอบในเรื่องนี้ซึ่งเราใช้วิธีการสืบสวนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับก็ยากอยู่เพราะว่าเราไม่มีกล้องวงจรปิดแต่ในวิชาชีพของตำรวจเราสามารถที่จะ สืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีได้จนกระทั่งทราบว่านายผู้ต้องหานะครับนายเจริญเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ใช้อาวุธมีดแทง ผู้เสียหายผู้เสียชีวิตตายครับหลังจากนั้นก็ทำการสืบสวน รวบรวมพยานหลักฐานที่มีอยู่นะครับในทุกมิตินะครับจนกระทั่ง ขออนุมัติหมายศาล นะครับเพื่อจับกุมผู้ต้องหาที่ใช้มีดแทงหลังจากนั้นก็ สืบสวนขยายผลว่ากรณีการแทงหรือเหตุการณ์นี้เกิดจากอะไรนะครับก็ทราบว่ามีผู้ว่าจ้างให้ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับมาแทง คนผู้ที่เสียชีวิตถึงแก่ความตายเราก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับก็ได้ดำเนินการจับกุมผู้ต้องหาที่ว่าจ้างและผู้ต้องหาที่ใช้มีดทำร้ายร่างกายผู้เสียชีวิตนะครับ มาดำเนินคดีถึงแม้ผู้ต้องหาไม่ว่าจะเป็นผู้ต้องหาว่าจ้างนะครับที่ให้การปฏิเสธแต่ผู้ต้องหาที่ ใช้อาวุธมีดแทงนั้นนะครับให้การรับสารภาพเราก็นำผู้ต้องหามาทำแผน ที่เกิดเหตุประกอบสารภาพนะครับ แล้วก็เรามีพยานหลักฐานนะครับ ที่จะยืนยัน ในการกระทำความผิด ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็วิธีการเราก็ใช้วิธีการของเจ้าที่ตำรวจเรานะครับ ที่ดำเนินการในการดำเนินการสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีครับ
ครับและในส่วนของมูลเหตุและแรงจูงใจนะครับพอจะทราบไหมครับ
มูลเหตุจูงใจน่าจะเป็นสาเหตุโกรธเคืองกันนะครับ น่าจะเป็น กรณีผู้ตายนี่อยู่คนเดียวแล้วก็อายุมากนะครับ เสร็จแล้วก็น่าจะไป เกี่ยวกับ ว่าจ้าง คนผู้ต้องหาเนี่ย มาหาข้าวโพดนะครับ แล้วก็หาข้าวโพดแล้วก็ไปที่บ้านของผู้ที่เป็นว่าจ้าง นะครับ ว่าจ้างที่ให้ค่านะครับน่าจะเป็น อาจจะไปเกี่ยวข้องกับภรรยานะครับ ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ว่าจ้างนะครับ อาจจะมีความปวดเคืองกัน ก็เลยทางผู้ว่าจ้างก็เลยจ้าง ผู้ต้องหาเนี่ยมา ฆ่านะครับฆ่าผู้ตายครับ แต่ก็ ทางผู้ต้องหาที่ ใช้มีดแทงนี่นะครับที่นายเจริญนี้ก็ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุเราก็มีพยานหลักฐาน และผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพถึงแม้จากผู้ว่าจ้างจะให้การปฏิเสธเราก็มีพยานหลักฐานดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดนะครับ
เดินอยู่ ก็เลยบางกลุ่มก็เลยบ่พอใจ
ตัว ผู้จ้างวานเนี่ยเขาจับได้เลยมั้ย
จับได้คนเดียว แต่บ่ฮู้จะมีคนเกี่ยวข้องก่อน
อ๋อคาดว่ามีมากกว่าหนึ่งคน
น่าจะ น่าจะ
น่าจะเป็นการลงขันนะ
ยังบ่ชัดเจนอาจารย์ เพราะว่าแกเป็นคนแบบอู้ตรงๆอู้ขวานผ่าแกจะอู้ตรงอาจจะทำให้ คนละเอียดละอ่อนหรือคนในรุ่นเดียวกันหรือว่าคนที่ใกล้เคียงหรือพอใจประมาณนี้เก็บสะสมมา ซึ่งไอ้ตัวผู้ต้องหานี่มันเป็นคน แบบ มันเสพยาด้วยนะ
คือผู้ต้องหาเป็นคนในบ้านนี่เหรอ
คนบ้านหมู่บ้าน
อ๋อคือหมู่บ้านใกล้กัน
หมู่บ้านใกล้กัน
แล้วผู้จ้างวาน
ผู้จ้างวานอยู่น่าจะอยู่บ้านหมู่บ้านเดียวกัน
อ๋อ
แต่อันนี้มันเป็นเด็กบ่มีหัวนอนปลายเท้าอะไรเนี่ยเด็กแบบเกเร
คือเพิ่งพ้นโทษมาหรือเปล่า
มาเคยถูกจับเลย
อ๋อ จ้างวานมีประวัติเสพยา
บ่มีครับโอเค
เป็นผู้ค้า
บ่มี
อาจจะเป็นแค่เรื่องชู้สาว
อาจจะเป็นไปได้ครับเพราะว่าเรื่องมันเหมือนมันอาจจะสะสมมา
แต่ว่าก็ยังไม่ยอมรับสารภาพเนี่ย
อ๋อยังครับรายละเอียดตรงนั้นต้องถาม ทางพนักงานสอบสวนเนาะ
ครับ ครับ คือได้รับค่าจ้างเท่าไหร่นะ ที่สารภาพอ่ะ
ก็เห็นเขาบอกว่าได้มา 15,000
แต่ข้อตกลงเขาก็คือ 30,000
ในเบื้องต้นก็จะว่า 30,000 แต่ได้
จ่ายไป 15,000
ครับ
แล้วผู้ต้องหาได้อู้ว่าหลังก่อเหตุแล้วหนีไปไหน
หนีกลับไปบ้าน
หนีไปอยู่บ้านไปอยู่บ้าน
ไปกบดานอยู่บ้านห่างจากนี้ไปประมาณ2 กิโล3 โล 3 กิโลเมตร
ไปนั่งเล่นไพ่เนาะที่ว่า
ไม่ครับได้ตังค์ปุ๊บกลับไปเอาไปใช้หนี้ร้านค้าของช้ำ
ซื้อ แล้วก็
ไม่ใช่เราไปเล่นไพ่
ไปซื้อยาเสพ
ครับซื้อยาเสพหมดเรื่องเลย
<laughs> ก็รู้มีไม่มี
บ่หนีครับผู้หาบ่หนีเพราะว่าบ่มีรถบ่มีโทรศัพท์ บ่มีโซเชียล
ครับขอบคุณครับ
ครับผม